ทัช แสงธนโยธิน เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมกฤติทัช แสงธนโยธินสสบัญชีรายชื่อพรรคใหม่ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ชี้แจงอย่างนี้ว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้มีคนพูดถึงปัญหาเรื่อง สินค้าเกษตรเกี่ยวกับโคกระบือ ซึ่งปัญหานี้มันเป็นปัญหาสำคัญผมเองก็เตรียมข้อมูลเรื่องนี้มาพูดคุยเช่นเดียวกันก็อาจจะมี ประเด็นซ้ำซ้อนกันบ้างแต่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาจาก พี่น้องที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับเขาเดือดร้อนจริงๆจาก การเลี้ยงโคนะครับวันนี้สมาชิกของผมท่านหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เคยมีโคกระบือเนี่ยนะฮะเป็นฝูง แต่วันนี้ เหลือไม่กี่ตัว เหตุผลเพราะว่า ปัจจัยในเรื่องของราคาการบริโภคเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับ มันถูกนะครับมันทำให้ขาดทุนอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นก็ต้องจำหน่ายออกไปเพื่อลดต้นทุนในการดูแล ก่อนอื่นผมต้องเข้าประเด็นอย่างนี้ว่าวันนี้นะครับ ประเทศเราเนี่ยนะครับผู้มีอาชีพเกษตรกรเนี่ยเลี้ยงโคกระบือเนี่ยนะฮะเลี้ยงโคขุนโคเนื้อโคพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยมากมายแต่หน่วยงานที่ส่งเสริมกับมีการปล่อยปละละเลยนะครับเกษตรกรที่เลี้ยง โคเนี่ยนะครับแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยกลับไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับปล่อยให้มีการ อยู่กันตามยถากรรมโคขุนที่เลี้ยงมานะครับส่งลงเชือดนะครับขายกิโลกรัมละประมาณ80 บาททั้งที่จุดคุ้มทุนเขาอยู่ประมาณ130ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเกษตรกรที่ภาคใต้จังหวัดตรังนะครับที่เลี้ยงโค ภาคตะวันออกที่ระยองหรือที่ไหนๆในประเทศไทยที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ดีนะครับต่างได้รับปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับราคาเนื้อโคขุนตกต่ำเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีอันนี้ก็ต้องยินดีกับทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ด้วยท่านเศรษฐานะครับมีพี่น้องประชาชนเข้ามาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องโคขุนราคาตกต่ำอันนี้นะครับก็อยากจะฝากรัฐบาลชุดใหม่ให้เข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังและเขาจะต้องช่วยให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศและเขากำลังเดือดร้อนนะครับให้ได้รับการเยียวยาดูแลคนที่เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะต้องได้รับการดูแลคนที่เอาพ่อพันธุ์เอาลูกโคเอาไปเลี้ยงต่อก็จะต้องได้รับการดูแลเพื่อให้เขาอยู่ได้และที่สำคัญครับคนเลี้ยงหญ้าคนต่างๆเหล่านี้ก็คือมันจะเป็นวงจรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีผลกระทบไปทั้งหมดนะครับวันนี้รัฐบาลไม่ได้ควบคุมดูแลในเรื่องของอาหารของโคเลยนะครับแต่กลับปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบการนำเข้าโคจากต่างประเทศนะครับให้เข้ามาทำให้ราคาโคในประเทศเราเนี่ยตกต่ำลงไปสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาผมไม่แน่ใจว่าหน่วยงานราชการที่ท่านได้กำกับดูแลเนี่ยท่านได้เข้าไป ทำอะไรบ้างนะครับทำไมถึงปล่อยให้มีการลักลอบนำโคจากเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากและมันก็มาส่งผลกระทบกับราคาโคในประเทศเรานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศจีนก็ดีนะครับประเทศเวียดนามก็ดีซึ่งเขามีการสั่งโคเนื้อนะครับจากบ้านเราไปนะครับส่วนจะเอาไปบริโภคหรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่แต่กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันนะครับหยุดการนำเข้าเพราะอะไรรู้ไหมครับจากการที่มีผู้เลี้ยงโคเนี่ยนะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ไปใส่สารเร่งเนื้อแดงทำให้มีสารตกค้างอยู่พอมีการตรวจพบตรวจเจอเขาก็หยุดการนำเข้าปัญหาเหล่านี้ครับหน่วยงานภาครัฐของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนครับทำไมไม่ไปทำความเข้าใจและก็ไปให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนให้เราเนี่ยนะครับเลี้ยงสุกรเลี้ยงโคครับขอโทษทีเลี้ยงโคเนี่ยนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็สามารถส่งออกได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่ต้องถูกกีดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เขามีอาชีพมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ปัจจุบันนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบกลับปล่อยปละละเลยนะครับไปดูข่าวตามหนังสือพิมพ์หรือตามสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้โคเนี่ยครับราคาตกต่ำอย่างมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากรัฐบาลชุดใหม่นะครับให้เข้าไปกำกับดูแลหน่วยงานการส่งออกนะครับ การส่งออกการบริโภคภายในประเทศนะครับการจำกัด การลักลอบการนำเข้าให้ไม่มีโคต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย ป้องกันการนำโรคเข้ามาต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะส่งเสริมเรื่องของอาชีพของพี่น้องเกษตรกรให้ยั่งยืนและก็มีการอยู่อย่างเป็นสุขนะครับไม่ใช่ว่าทุกวันนี้หนี้สินเกษตรกรก็มากมายอยู่แล้วแต่กลับมาถูกทับถมด้วยราคาของเนื้อโคเนี่ยครับลดลงไปอีกทำให้เกิดปัญหามากมายนะครับเพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลชุดใหม่เมื่อท่านได้รับเป็นรัฐบาลที่ต้องทำหน้าที่แล้วเนี่ยผมอยากฝากให้ท่านช่วยกำกับดูแลเรื่องเนื้อโคที่ราคาตกต่ำแล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงโคให้ถูกต้องและก็อยากให้ประชากรที่เป็นเกษตรกรนะครับอยู่ดีกินดีนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับรักษาเวลาได้ดีนะครับ อีกสองท่านต่อไปนะครับท่านนิพนธ์คนขยันแล้วก็ท่านภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์นะครับเชิญท่านนิพนธ์คนขยันครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่3พรรคเพื่อไทย ขออนุญาต